เทียนไม่มีเหรอครับเทียนไม่มี จุดเทียนแต่ธูปไม่มี ขอบคุณครับจัดไปโอ้โหไหลจัดนะคุณแม่เนี่ย แรงดีถ้าจะโดบมาเยอะ นั่นแหละ ขอบคุณครับ อะไรนะจ๊ะ เซ็นให้หน่อย จัดไปอย่าเพิ่งจัดสิแม่ใจเย็น ครับผม นั่นไงจัดไปอีกแล้ว ขอบคุณครับ ฟัง บอกอะไรนะ บอกรางวัล บอกหรือควันเดี๋ยวจัดให้ฮะ จ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ถ้าไม่ร้องเอาซองคืนเสียดายด้วยเก็บไปแล้วครับ นะฮะ อะไรนะขอเพลง คอยนวลสวนลำไย พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย คอยเสียจนกลุ้มใจ ป่านนี้ทำไมนวลใหญ่ไม่มา จ้าโอ้โห เอาให้จบไม่จบครับไม่จบ คอยนวลสวนลำไยเมื่อกี้สวนอะไรเหรอแม่ ได้ครับ ขอบคุณครับแม่ชลบุรีขอบคุณครับ อีกหนึ่งอ๋อ ถ่ายรูปไปนะ โอเค โอเค ขออีกหน่อยนึง ลำไยดีของพี่นี้พันกะโหลกใครได้กินมันมีโชคลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่ จัดไป คนนี้ยังจัดไปอยู่ อะไรนะแทนความคิดถึง ไกล ห่างกันครั้งใด หัวใจไม่เคยว่างงานมอบให้น้องแดงเลยนะเพราะว่าคิดถึงเธอทุกวัน เป็นคนสำคัญที่ฝันอยากเจอ ขอบคุณครับ เมซิ่งสุพรรณเหรอฮะโอ้วันนี้มาลพบุรีสิ ขอบคุณครับไก่จ๋าเหรอจ๊ะ เพลงแม่ล่ะ แม่บอกว่าเพลงไงนะ หมอกหรือควันได้ได้ หมอกจานละควันอันนี้ถ่ายรูปครับเนี่ย หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อ๋อจำได้นี่ไปแข่งกันหมดนี่ จำได้ อะไรนะ อยากจะถามดู ว่าจะเป็นอย่างหมอกหรือควัน เริ่มอะไรนะแม่ ขอบคุณมากครับแม่ สาวสวนแตงอ๋อแม่ไปเจิมหน้าผากมาป่ะครับ นะสาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงน้องมาลือลั่นดังโจทย์จันกันทางทั่วกรุงมีขอไก่จ๋าไปด้วยไก่จ๋าใจไปจัดไปอะไรนะไก่จ๋า ได้ยินมองกล้องนะจ๊ะมองกล้อง มองกล้องนะมองกล้องดูสิโอ้โห มองแล้วคนเดียวมองกล้องด้วยไม่งั้นไม่ได้รูป นะ ขอบคุณครับ อ๋อขอบคุณครับ สาวบางกะปิขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมครับ ท่อนผิงนาฬิกาท่อนฮุก ท่อนฮุก ท่อนฮุกท่อนฮุกท่อนฮุกร้องไงนะแม่ เหนื่อยนักรักไหมอะไรนะ จำไม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ ใจแต่ว่านะแต่จำเลยถามว่าท้อไหม แต่อ่ะแม่รีบอัดดิ ถามว่าท้อไหมฉันตอบเลยว่าไม่ ยากเย็นจนเกินความเข้าใจ จำได้แค่นี้ไหม อะไรแม่ สองใจ ล็อกไว้นี่ต้องมาจับนี่โอ้โหใส่แว่นตามาซะด้วย ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมจัดไปอะไรฉันยอมสองใจพอรักเธอ ขอบคุณครับ อ่ะเพลงเร็วเพลงสุดท้ายนะฮะ กับบทเพลงรักคุณยิ่งกว่าใครครับ ครับ โอเคครับ มาเพลงเร็วเพลงสุดท้ายแล้ว รักคุณเสียยิ่งกว่าใครอย่ามอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ หวังคุณนะเอาเสียยกใหญ่ถึงจนหัวใจ ว้าว ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแถมไม่เปิดตอนรักใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ห้องหัวใจ ของคุณ รักคุณน่าจะยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะเป็น รักแม่ไม้ด้วยจ้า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  รอ รอเพลงรอ มา รักแม่ไม้ ดูตั้งแต่ตัวเท่านี้โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าไปอัลตราซาวด์กับแม่หนูด้วย อยากรักแม่ไม้อยากปลอบใจคนดี กี่เดือนกี่ปีดูสวยโสพี่ไม่สางแต่ดูแววว่านมงามจริงงามเพราะซะยิ่งทุกอย่างริมฝีปากบางบางน่ารักเสียจังแม่ไม้ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ จัดไปด้วยจัดไป โอเคครับผมแม่ขอมาว่าขอนานเท่าไหร่ก็รอโอเค น้ำไปไหนน้ำ เธอสั่งให้รอฉันก็รอ ยังมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ถึงจะเหน็บหนาวเหงาเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดลมร้อนขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ อะไรแม่ ไม่อะไรวันตอนคุณมาก็บอกว่าอยากกับจัดไปกับสามี เป็นไม้มาหลายปียังไม่มี แฟนใหม่ พอแล้วไหม ทางกดไพ่รักโอ้โหชอบขอเพลงยากๆกัน เพียงพี่ได้พบสบตา น้องมาเที่ยวที่วอสอ นาฟ้าคงจำแรงมาลอใจพี่จอ แม่นวลละอ ไปฝัน เดี๋ยวเพลงช้า ก่อนจะไปเพลงช้านะครับก็ขอขอบคุณพระครูสนมนะฮะเจ้าอาวาสวัดดีลังด้วยนะก่อนจะไปเพลงช้านะครับก็ขอขอบคุณพระครูสนมนะฮะเจ้าอาวาสวัดดีลังด้วยนะครับเพลงช้าวันนี้ขอเสนอเพลงจัดไปครับอะไรนะเพลงไม่ใช่เพลงฝนพรำที่รำนารายครับมาลพบุรีทั้งที ฝนตกรำรำที่รำนารายคืนนั้นน้องจำได้ไหมน้องตกใจเสียงฟ้าร้อง น้องโผผวา ที่อาแขนโอบกอดน้องน้องซบอกฝนตกเจอน้องรักเราสมปองชุ่มช่ำเหมือนฝน สองเราสัญญาพูดจากันไว้ถึงแม้คืนวันผ่านไปเหนื่อยยากปานใดก็จะไม่สน จะสร้างรังรักให้เป็นวิมานคนจน จะไม่กลัวแดดกลัวฝนเมื่อยากจะทนน้องจำได้ไหม ลืมแล้วใช่ไหมเล่า วัดท่ามะนาวเคยลอยกระทงเสียงทาย แม่น้ำป่าสัก เคยสาบานรักกันไว้ น้ำตกวางการเหลืองนั้นไง เคยลงแหวกว่ายด้วยกัน สองคน ฝนตกพรำพรำที่ช้ำหัวใจ ดูหรือมาเป็นไปได้ต้องมาเสียใจเพราะเชื่อคำคน ชะแงแลลา น้ำตาหล่นปนน้ำฝนฟ้าร้องอกพี่มองมนป่านี้หน้ามน ไปซบอกใคร ลืมแล้วใช่ไหมเล่า วัดท่ามะนาวเคยลอยกระทงเสียงทาย แม่น้ำป่าสัก เคยสาบานรักกันไว้ น้ำตกวังการเหลืองนั้นไง เคยลงแหวกว่ายด้วยกัน สองคน ฝนตกพรำพรำที่ช้ำหัวใจ ดูหรือมาเป็นไปได้ ต้องมาเสียใจเพราะเชื่อคำคน ฉันแง่แลหา น้ำตาหล่นปนน้ำฝนฟ้าร้องอกพี่มองมนป่านนี้หน้ามน ไปซบ อกใคร ขอบคุณครับโอ้โหนึกว่าฟ้าพิโรธ นะเมื่อกี้ผอขอ อาทิตย์ละวัน ชาสองวันฉันรักเธอเหลือใจจะหา ฉันจึงไม่ถามถึงใคร ถึงเธอมีเธออยู่ในใจ งามเลิศเพียงไหน ไม่สะเทือนจัดไปจัดไป จัดไปกวานพะเยาด้วยโอ้โห ไม่แออัดกันจังเลยล่ะ กวานพะเยาเหรอจ๊ะ โอ้ โอ้โหสูงไปไหมเนี่ยโอ้ ละเนอจะไป ทำบุญจังได้แล้ว ถึงได้มาเจอสาวเจ้า น้องอยู่ดงดอยดินแดนห้วยป่าและเขาถิ่นพงไพรในป่าลำเนาหวานแห่งพะเยายังงามละเนอ ครับ จัดไป ขยันจัดเหลือเกิน อะไรนะฮะ โดนใจหนุ่มพะเยาเป็นคนพะเยาต้องขอประทานอภัยด้วยไม่เคยฟังเลย นะฮะ กับ เพลงอะไรครับ กะลาทาสีร้องให้จบ <coughs> กะลาทาจัดไป กะลาทาสี มองสวยสำรวยเลิศล้ำหน้าที่ประจำเพียงแค่ตักน้ำล้างบาทา ฐานทองคำคนใช้ตักน้ำล้างนา เทียบคุณค่า ต่างชั้นกันเหลือล้ำ จัดไปขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณค่าข้าวต้มมัดด้วย 18,888 บาทถ้วน 8 บาทติดไว้ก่อนไม่เป็นไรครับแค่ 8,000 จัดไปแค่ 18,880 ก็โอเคแล้วครับ จัดไปเลย จัดทั้งคืนเลยนี่ตรงนี้ เอาสิแม่เต้นเลยแม่เพลงยังไม่มาอย่าเพิ่งเต้นสิ เอาฝั่งนี้ด้วย โอ้ยแรงดีเหลือเกินเราอะแรงดี เสียงดังแล้วถูกใจใช่ไหม